ลำดับที่สิบสี่ ผู้ล่วงเครื่องข้อง พระพุทธภาษิต สัพพสังโยชนังเชตวา โยเวนะ ปริตัสสติ สังคาตีตังวิสังยุตตังตมหังบรมิบรามนัง แปลความว่า ผู้ใดตัดสังโยชน์ได้แล้ว ไม่สะดุ้ง เราเรียกผู้นั้นซึ่งล่วงเครื่องข้องได้แล้วหลุดพ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ บุคคลที่ยังสะดุ้งเพราะยังมีกิเลส เมื่อหมดกิเลสก็ไม่ต้องสะดุ้งอีกต่อไป เย็นสนิทไม่มีความเร่าร้อนใดๆอีกเลย กิเลสอันผูกพันสัตว์ไว้ในภพนั้นท่านเรียกว่าสังโยชน์มีสิบ คือ หนึ่ง สกายทิฏฐิ ความเห็นในทางถือตัวถือตนคือถือว่าเป็นเราเป็นของเรา สอง วิจิกิจฉาความสงสัยในทางนิพพานสงสัยในคุณพระรัตนตรัยในความดีความชั่ว สาม ศีลัพพตปรามาสความเชื่อถือผิดในขนบธรรมเนียมในศีลและวัด สี่ กามราคะความกำหนัดในกาม ห้า ปฏิฆะความกระทบกระทั่งแห่งจิต ได้แก่ความหงุดหงิดเพราะโทสะ เรียกโทสะโดยตรงก็มี หก รูปราคะความติดใจความติดใจในรูปฌาน เจ็ด อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌาน แปด มานะ ความสำคัญตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ เก้า อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านความคิดพล่านเช่นนึกอะไรก็เพลินเกินไปกว่าเหตุ สิบ อวิชชาความเขลาความไม่รู้จริง ห้าประการต้นเรียกโอรัมภาคิยสังโยชน์แปลว่าสังโยชน์เบื้องต่ำ ห้าประการหลังเรียก อุทธัมภาคิยสังโยชน์แปลว่าสังโยชน์เบื้องสูง พระอรหันต์เท่านั้นละได้ บุคคลผู้ไม่มีสังโยชน์เป็นเครื่องผูกพันแล้วย่อมไม่สะดุ้งไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแม้แต่ความตายสมจริงดังที่ท่านกล่าวว่า สัตว์ไม่กลัวตายมีอยู่สี่จำพวกคือช้างอาชาในหนึ่ง ม้าอาชาในหนึ่ง โค อุศพอาชาในหนึ่ง และพระขีณาสพหนึ่ง พระขีณาสพไม่กลัวตายเพราะมองไม่เห็นใครที่ไม่ตาย และเพราะท่านละสกายทิฏฐิได้แล้วส่วนสัตว์อีกสามจำพวกไม่กลัวตายเพราะสกายทิฏฐิแรง มองไม่เห็นสัตว์ตายเสมอตน มีมานะจัด เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณ พระเวฬุวันทรงปรารภบุตรเศรษฐีชื่ออุคเสนมีเรื่องดังนี้ เรื่องบุตรเศรษฐีชื่อ อุคเสน เรื่องนี้มีพิสดารแล้วในเรื่องที่หกแห่งตัณหาวรรควรรณนา ในที่ที่นี้มีเพียงว่า ภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าข้าพระอุคเสนเมื่อถูกถามย่อมกล่าวว่าไม่กลัวดังนี้เป็นผู้อวดมรรคผล พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราตัดสังโยชน์แล้วย่อมไม่กลัวอะไร ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า สัพพสังโยชนังเฉตวาเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น